สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมต๊า ford ปทุมธานีนะครับ วันนี้จะพามาอยู่กับตัว XLT เกียร์ออโต้ราคารถ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ วันนี้มาอยู่กับตัวสีน้ำเงิน นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าตัวนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ เริ่มจากกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า แบบตะแกรงนะครับ มี ไฟที่กระจังหน้า สาม จุด นะครับ ด้านบนเป็นอะคริลิก อักษรคำว่า Ranger นะครับ สีขาว ตรงกลางเป็นในส่วนของตัวคำว่า Ford นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัดกับสีดำ ถัดมานะครับ ด้านบน เป็นในส่วนของสกู๊ปหน้าทรงสูงนะครับ เป็นสีน้ำเงินตัวรถนะครับ ตัดกับสีดำด้าน ชุดครอบไฟหน้านะครับ สีดำด้านตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ จากโรงงาน ถัดมานะครับ เป็นส่วนของ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับ แต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้ทำการเจาะกับตัวรถนะครับ ซุ้มล้อ ถัดมาเป็นในส่วนของ แม็กยางนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับ เป็น ยางเป็นแม็กยางของ Maxxis เจ็ดร้อย นะครับ ถัดมานะครับเป็นในส่วนของสติกเกอร์ มาดูสติกเกอร์คันนี้นะครับว่าเป็นยังไง เป็นอักษรคำว่า Ranger นะครับ ขนาดใหญ่ พร้อมกับอักษรคำว่า Wildtrak และมีการสาดโคลนด้านหลัง แบบนี้นะครับ เรามี ลายให้ลูกค้าเลือกถึง สี่สิบ กว่าลายนะครับ ถัดมาเป็นราวหลังคานะครับ สีดำด้านทั้งอันเลย นะครับ ถัดมาเป็นโลบาร์หลังเหล็ก ตัวนี้แข็งแรงใช้งานได้จริงนะครับ เป็นของ Outlander นะครับ แบบนี้เลยครับ ในส่วนถัดมาเป็นส่วนของ ชุดรองมือเปิดกระบะท้ายทรงปลายดาบ นะครับ ถัดมาเป็นส่วนของกันชนหลังเหล็กนะครับ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์นะครับ ที่กันชน สี่ จุด มีห่วง สอง ห่วงเป็นสีแดง นะครับ อ่า เรามาชมกว้างๆกันบ้าง เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ของเข้าคันนี้ ตัวนี้มีจอทัชสกรีนนะครับ ขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เป็น Multifunction นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ มีระบบตัดแสงรบกวนอัตโนมัติ นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลัง สนใจในรถกระบะ Ford นะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เป็นแบบออฟโรดนะครับ เป็นโรบาร์เหล็ก กันชนหลังเหล็กนะครับ ทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับ TAP FORD ได้ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด เจ็ด ห้า นะครับ เดี๋ยววันนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชุดแต่งในรุ่นถัดๆไปนะครับ ว่าจะมี แบบไหนให้ลูกค้าได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ